สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับคุณครูไอซ์นะคะดำเกลืองมุ่งธัญญา คุณพ่อวิเชียร และก็คุณแม่ขวัญนะคะ ที่ได้มาเที่ยว Rockaway เยี่ยมเยียน คนไทยที่นี่นะคะ เราก็ได้ทำอาหารมากมาย สุดแสนจะอร่อยนะคะ ทั้งอาหารไทย ทั้งอาหารฝรั่ง มากมายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เราก็มีคนไทยแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ ของทางนี้ได้มาร่วมงานด้วย เชิญชมคลิปเลยค่ะ
Right, there's more coming.
อยาก
อ่ะน้องไอซ์อยาก อยากเอาอะไรไปที่อพาร์ตเมนต์ก็ช้อปปิ้งไปได้เลยนะ
เดี๋ยวนะ
อยากได้อะไรก็หยิบไป
เอออยากได้อะไรหยิบไปเลยเดี๋ยวให้ตะกร้าใบหนึ่ง
แล้วยังเปิด
เปิดค่ะ เขาเปิดแต่วันนี้ยายต้อยก็หยุดมีก็เบี้ยวครึ่งวัน เดี๋ยวตั๊กก็ปิดร้านครึ่งวัน
พอน้องไอซ์มา
เพราะน้องไอ้มาคนเดียว
โอ้ ต้อนรับเหรอคะ
เออมาคนเดียวทุกคนต้อนรับหมดเลย
คนต้องต้อนรับ
ทุกคนแกล้งขี้เกียจกันเป็นแถวเลย
ไอ้โชคดีมากเลย รู้จักแบบว่า
เออ เนี่ยชักเริ่มแล้วชักเริ่มเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย
คนไทยใจดี อยู่ที่นี่แล้วกันใช่ไหม
อยู่ที่นี่ช่วยขายของแล้วกัน
เออ ช่วย
ดีครับได้มีรายได้
เออได้มีรายได้นะเป็นคนเป็นคนนั่นน่ะเอาส่งคุณโตให้เขา
ไหนบอกจะจะให้พี่โอเออให้ไปล้างจานนะ
นี่คืออะไรไลฟ์สดเหรอ
แกจะทำช่อง YouTube
อ้าว นี่ก็เดินพุ่งหน้าเข้าไป
แกทำช่อง
ทุกวันลงกันทุกวัน
ฮะ แล้วอาหารบอกว่า
เดี๋ยวแอบดูครัวฝรั่งละน่ากินมาก
ต้อยต้อยนี่
นะ ไม่มีที่ตั้งเดี๋ยว
ต้อยครับอันนี้พี่แนะนำครับ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าเจ้าแม่แห่งเกียวหมกนะ
เจ้าแม่เจ้าแม่
Okay, so this is just a garlic lemon lime. This is a Mongolian grill barbecue, and then this is teriyaki chicken. Garlic lime sauce.
แม่ แม่สองแม่พ่อสองพ่อเลยค่ะ
วันนี้เป็นการรวมตัวนะคะเชฟที่นี่นะคะเยอะแยะมากมายเลย มือหนึ่งทั้งนั้นเลย เริ่มต้นจากที่เชฟแรมนะคะ อันนี้มือหนึ่งมือเด็ด มือฉมังเลยนะคะอันนี้ก็เชฟพลนะคะกับเชฟนี่สามีภรรยาเจ้าของ food cart ใน downtown Tillamook นะคะนี่เชฟนี่ แล้วก็อดีตเชฟที่ไทยบิสโตรที่พอร์ตแลนด์นะคะพี่อูดนะคะ retire แล้วนะคะอันนี้ก็น้องแนนนะคะภรรยาของเชฟตั๊กนั่งอยู่ข้างๆ Sassy Express Tillamook ค่ะ เจ้าของร้านอาหาร แล้วก็วันนี้เนี่ยนั่นน่ะเชฟแรมนะคะ แล้วก็พี่สีนะคะ เรามาทำอาหารให้กับสองครอบครัว อันนี้ครอบครัวน้องนัทนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อประสาน คุณแม่เจี๊ยบ ซึ่งเดินทางมาเยี่ยมจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ถัดไปที่ขาดไม่ได้ก็คือน้องอ๋อนี่ฮิปปี้นะคะ <laughs> ขวางทาง นี่น้องไอซ์นะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็คุณแม่นั่งข้างๆ คือคุณแม่ขวัญ อันนี้คุณพ่อวิเชียนนะคะทั้งสองครอบครัวนี้ก็เราพวกเราทั้งหลายได้รับเกียรติที่ได้มาทำอาหารให้ทั้งสองครอบครัวนี้ได้ทาน
มีอะไรบ้างนะ
นะคะ
อันนี้นะข้าวอะไรนะ
เรามาดูอาหารกันเลยค่ะ
เรียกผิดทุกที ข้าวแหนมทอด ข้าวแหนมทอด กระเพาะปลา
ดีมาก
นี่กระเพาะปลา แล้วก็ข้าวมันไก่ อันนี้ข้าวมันไก่นะคะ นี่ไก่
สองคืนแต่พ่อกับแม่
น้ำจิ้ม
เหนื่อยกับหมา
ตับเฮ้ยมีตับด้วย
แล้วนี่เอาหมามา
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ตับไก่นะครับ ตับไก่สามารถใส่กับข้าวมันไก่ทรงเครื่องราชวัตรได้นะครับ แล้วก็
โอเค
ตับไก่สามารถใส่กับกระเพาะปลาน้ำแดงได้นะครับ
เอ่อ แล้วก็นี่กุ้ง
นี่กุ้งอบเนย
เพราะว่า
Rockaway นะครับ
กุ้งอบเนย Rockaway
นะครับ
กุ้งอบเนย Rockaway
ด้วยกับน้ำจิ้มแซ่บนะครับ น้ำจิ้มแซ่บมากตำรับมาจากอ่าอ่างศิลาครับ
โอ้โห อ่างศิลา โอเค อันนี้ก็ของเชฟ เอ่อ
แดง
แดนนะคะ เนื้อ filet mignon ปลาแซลมอน โอเค
This one right teriyaki อ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจถ้าหวานหวานก็คงเทริยากิ but Korean sauce is kind of salty a little bit or sweet teriyaki อันนี้ asparagus นะคะ เละเทะหมดแล้วค่ะตอนนี้ คือมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ
พวกเชฟกินหมดแล้ว
มันจะไม่สวยพอดี คนถ่ายออกมาช้าเกิน
ไม่ได้
อาหารถูกลุยไปหมดแล้ว
ช้าไม่ได้
ฮะ อันนี้ยังโอเคอยู่นะยังสวยอยู่นะ
ครับในถ้วยกระเพาะปลาของเชฟแรมนะครับ อร่อยมากเลยครับกระเพาะปลาแบบ
กระเพาะปลามาจากไหนนะคะ
กระเพาะปลาสูตรดั้งเดิมจากราชวัตรนะครับ มัน
ทำสดๆร้อนๆเลยเนาะ อืม ชื่นใจ ชื่นใจ อันนี้นี่นี่สู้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 หน่อยเอาไปใส่แล้วสู้สู้ให้หน่อยดิ
สู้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 
สู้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 
ต้องการ
ต้องการ
สลัวสลัว
โอ้โห
ตั้งจานนะจ๊ะ
อะไรวะ
So you have um, nine more months here,
ว่าจะไป
Yes.
ยังไง
And then you'll complete your education?
Yes. I will complete.
ใครดีใครจะไปก่อนกัน
ห้าตัวแล้วนะห้าตัว
มาเยอะ
ชุดชุดมีลูกไอ้ทานเบียร์ไอ้ทานทานไวน์
น้องไอน้องไอดื่มเบียร์ไหมครับปกติเคยดื่มไหม
ไม่ไม่ไม่คิดจะดื่ม
ดีละอย่าดื่มเลยไม่ดี
เดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษทั้งคืนเลยนะ
ต้องขอตัวก่อนหลานสามตัวรออยู่
สามตัวเชียว
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งใกล้ๆพี่ต้อยเลยไหมมานั่งใกล้ๆพี่ต้อย
ไอ้
ครับ
หลับหรือยังน้าต้อยฟังน้าต้อยทวดเปล่า
ตื่นกี่โมงคะปกติ
ปกติถ้าถ้าอยู่ไทยตีห้าก็ตื่นเพราะว่าไปทำงาน แต่ว่าอยู่นี่ก็หกโมงเจ็ดโมง
ก็โอเคค่ะ
ต้องตื่นเช้าเนาะตีห้า
ชั่วโมงก็โอเคแล้ว
แล้วช่วงช่วงกลางคืนนี่ตื่นบ้างไหม
ตื่น
ตื่นมาเล่นโทรศัพท์
ตื่น
เล่นคอมพิวเตอร์
ตื่นมาแล้วบางทีมันมันก็ไม่ค่อยหลับครับก็มีบ้างแต่บางวันเหนื่อยๆก็ยาว
อืม
อันนี้ต้องต้องเรียนถึงตอนไหนครับถึงจะ
มิถุนาครับ
มิถุนาค่ะ
อันนี้คือกลับกลับ
อร่อยมาก
อันนี้คือกลับจริง
จริง
กลับแบบกลับไปสอน
ชอบไมโครเวฟไหม
โอ้มิถุนามิถุนากลับจากนี่ไปแล้วไปเริ่มสอนที่เดือนอะไรอ่ะ
ก็ก็ลาไว้ถึง สิบเก้ามิถุนาครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ
ถ้าพ่อแม่กลับไปแล้วอยากจะคิด
ผมว่าผมว่ามันก็โอเคขึ้นแล้วก็มันถ้ามันได้เจอคนไม่ได้อยู่คนเดียวเท่าไหร่
แต่ก็ถือว่าโซนตรงนั้นยังยังโอเคยังยังปลอดภัย
ว่าจะนั่งสายหกไปลงตรงปาร์คของมหาลัยแล้วก็เดินเข้าไป
อ๋อโอเค
ซึ่งจริงๆมันคือป้ายเดียวนั่งรถ
แม่แม่แม่เดี๋ยวเอาแม่เลย
แมม
แม่
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาทานข้าวต้มเหรอ
โอ้ให้ข้าวไปครับ
อ๋อให้เอาข้าวไปทานที่ที่ที่โรงแรม
ก็เอาไปก่อนเพราะว่าครอบครัวให้ตื่นเช้า
ผมว่าน่าจะเจ็ดโมงครับ
ใช่
เจ็ดโมง
เจอกันนะครับ
พี่สีไปส่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Toyjoy USA ค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะเชฟแรมก็กำลังทำข้าวต้มปลานะคะ เอาไว้ให้คุณพ่อ วิเชียรคุณแม่ขวัญแล้วก็น้องไอซ์ทานกัน แล้วก็พวกเราก็จะทานกันก่อนที่จะพาไปเที่ยว Cheese Factory นะคะ แล้วก็คงต้องอำลากับ พอร์ตแลนด์แล้ว โอเคค่ะ
เอ่อในกระป๋องแม่พลอยอะค่ะ
A little bit of ginger. And
อ๋อ yeah yes
ไม่เขาบอกว่าเขาเป็นคนไทย
oh yeah, ginger is really good for you. It's against
Right?
อ๋อ
I have a, a drawer that has nothing but essential oils and, and different uh,
โอ้อันนี้ดีกว่า
supplements like turmeric, ginger,
มันมีที่กั้น ที่นั่น
oregano. The wild oregano is actually an antibiotic. It's, it's a natural antibiotic. Thank you.
เขา
I, I really like Chiang Rai area. Here.
เก็บแอปเปิลกันหลังบ้าน
อร่อยนะคะ มันไม่หวานแต่มันกรอบ
She has one
ค่ะ
she calls Bucky, the little four-point
มันกรอบค่ะ
buck, you know. He comes right up to her and
ถ้าโอก็อยาก
พอ พอ
eats right out of her hand.
นี่นะคะมาดูลิงเนี่ยไม่รู้ลิงอะไร
It's really good, Ram.
Thank you. You guys like
ตอนนี้เราก็ออกมาหน้าบ้านนะคะ มาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกก่อนที่พี่ศรีพี่อู๊ดแล้วก็โอ จะพาคุณครูไอซ์คุณแม่ขวัญ และคุณพ่อวิเชียรกลับไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ที่พอร์ตแลนด์นะคะ วันอาทิตย์นี้คุณพ่อคุณแม่ของครูไอซ์ก็จะเดินทางกลับเมืองไทยแล้ว ส่วนครูไอซ์ก็จะเข้าเรียนนะคะ เปิดเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันจันทร์นะคะ ครูไอซ์บอกว่ามิถุนาปีหน้าก็จะจบแล้ว แล้วก็จะต้องเดินทางกลับเมืองไทย หวังว่าคุณพ่อวิเชียรกับคุณแม่ขวัญจะเดินทางมารับครูครูไอซ์กลับเมืองไทยที่นี่นะคะ เราจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เราก็คงจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองไทย และเราก็จะได้ ไปเที่ยวกับคุณครูไอซ์ นะคะ แล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อด้วย โอเคค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ Toyjoy USA ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นคลิปต้อนรับครอบครัวคุณครูไอซ์นะคะ คุณแม่ขวัญแล้วก็คุณพ่อวิเชียร นะคะ Toyjoy USA ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ